สวัสดีทุกคน สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้ตลกสาวตุ๊บตั๊บไก่ทอง สิมาเฮ็ดแนวกินสู่เบิ่งนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการทำกับตั๊บค่ะ รายการนี้จะทำในช่วงปิดวงเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ในช่วงนี้ก็ว่างเนาะค่ะเนาะ ก็สิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งกัน พอให้หายคิดฮอด เว้าปานมีคนคิดฮอดเพิ่นพู้นเด้ <laughs> นะคะ มื้อนี้สิเป็นเมนูน้ำยาขนมจีนนะคะ จากสูตรคุณก้องกุ้งกิ้งสระมิงกิ้งกุ้งนะคะ ตอนนี้ก็ตำพริกแห้งแล้วก็กระชายแล้วก็พริกแกง ต่อไปก็สิเป็นการแกะปลาทูนะคะ แกะเนื้อปลาทูลงไปในครกนะคะพี่น้อง แกะ แกะ แกะเบิ่งพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ พี่น้องกะสิว่า เอ้า คือเฮ็ดจั่งซั้น คือเฮ็ดจั่งซี้ พี่น้อง สูตรไผสูตรมันนะคะพี่น้องขา ตอนนี้อยู่บ้านกะสิใส่วัตถุดิบตามที่มีอยู่เนาะค่ะเนาะ รายการทำกับตั๊บนะคะพี่น้องค่ะ กะสิมาทำแนวกินให้พี่น้องเบิ่งนะคะ EP นี้เป็น EP แรกนะคะ แต่ว่าเฮาก็เคยเฮ็ดรายการในรูปแบบนี้มาหลายแล้วนะคะ แต่ว่าอาจสิเริ่มคลิปนี้เป็น EP แรกนะคะ ฝากพี่น้องสนับสนุนซอยเชียร์ซอยสนับสนุนในเด้อพี่น้องเด้อ นี่หน้าตาของพริกแกงที่เฮาโขลกสับก็สิประมาณนี้ ต่อไปก็สิเป็นการหั่นเนื้อไก่เนาะค่ะเนาะ เวลากินขนมจีนเข้าไปเฮาก็สิได้กินเนื้อไก่เข้าไปนำแบบกรุบๆ นะคะพี่น้องค่ะ พี่น้องอยากให้เฮ็ดเมนูใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตามสไตล์ของตุ๊บตั๊บไก่ทองนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ มีอันใดก็ใส่อันนั้นไปนะคะ มันก็สิมีการอะแดปแหน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิเป็นการปรุงน้ำยาขนมจีนนะคะ นี่ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาร้านะคะ บ่ทันได้เห็นโลโก้น้ำปลาร้าดอกค่ะ พี่น้องลองทายเบิ่งว่าตุ๊บตั๊บใส่น้ำปลาร้าอีหยังไปเมื่อกี้นี่นะคะเด้อ สำหรับแบรนด์ใดนะคะ อยากเป็นสปอนเซอร์ของตุ๊บตั๊บไก่ทองนะคะ ยินดีมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ เพราะสิได้เป็นทุนในการทำรายการต่อไปเนาะ EP แรกก็อาจสิบ่เป๊ะบ่ปังปานใดเนาะพี่น้องค่ะ ขอประทานอภัยหลายๆ นะคะ สิฝึกฝนแล้วก็พัฒนาให้รายการของเฮาดียิ่งๆ ขึ้นไปเด้อค่ะเด้อ พี่น้องติชมเข้ามาได้นะคะ นี่คือการหั่นผักนะคะพี่น้อง นี่คือฟาร์มผักของเฮาค่ะ ไว้กินกับขนมจีนนะคะ บัดนี้เฮาก็ได้ทำการเอาหัวปลาทูลงไปค่ะพี่น้องค่ะ จักสูตรใดก็บ่จักพี่น้องค่ะ ตามด้วยพระเอกของเฮานั่นก็คือ ตีนไก่นะคะ แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบค่ะ เฮาต้มไว้แล้วนะคะ ต้มแบบเปื่อยๆ นะคะ ยำนี่ยุ่ยลงในปาก เปื่อยในปากเลยค่ะพี่น้อง อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาทำการกินกันนะคะ เฮาก็เทน้ำยาไปตามใจชอบ ข้อยเทหลายบ่คะพี่น้อง เพราะว่าข้อยมัก แล้วก็ตามด้วยผักชีลาว แล้วก็ถั่วฝักยาวที่หั่นแล้วนะคะ นี่ หนึ่ง สอง สาม อ๋อ อ๋อ ถูกใจจังเลยค่ะพี่น้อง รสชาติสุดยอดนะคะ รสชาติฝีมือโดยคุณก้องกุ้งกิ้งสลามิงกิ้งกุ้งนะคะ รับประทานโดยคุณต๊อบไก่ทอง โอ้ ตุ๊บตั๊บไก่ทองนะคะ <laughs> ฟ้าวหลาย เว้าหยังก็บ่ถืก สุดยอดนะคะ แนวกินก็บ่ได้มีแต่น้ำยาข้าวปุ้นแล้วก็ข้าวปุ้นอย่างเดียวนะคะ ก็ยังมีตำแตงกุ้งซอสเพีย แล้วก็ทอดปีกไก่ ปีกไก่ทอด อะหยังก็ กุ้งแช่น้ำปลานะคะ แล้วก็แกงหน่อไม้นะคะ เฮาแกงเป็นถาดเลยเด้อค่ะพี่น้อง อ่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน
เจอกัน EP ต่อไป ขอบคุณ ขอบคุณ